ก็ถ้า ถ้าบริษัทไหนกำลังหาเออ กำลังหาตัวช่วยในการแบบจัดทริปออกทริปหรือว่าจัดอีเวนต์อะไรต่างๆเกี่ยวกับมาทริปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้บริการได้พี่ๆทุกคนน่ารักค่ะ
สนุกมากเลยทุกคนดูแลเราดีมากเราไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็ทิปก็โอเคชิลๆแล้วก็จัดแบบหลวมๆโอเคแล้วเราก็แบบสบายๆมีเวลาให้เที่ยวถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องผมสั้นๆที่เป็นทีมงานชงเหล้านัวมาก ป๊อกเมามากชอบมากค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะนี่กินกันแบบเกลี้ยงยันแบบแทะยันเปลือกกุ้งเลยนะคะก็แบบอร่อยมากๆเลยค่ะอาหารสดมากเลยค่ะ
Team building โอเคมากเลยค่ะ ก็คือได้ตาม direction ของของเจ้านายค่ะ แล้วก็อีกอันจะมีความประทับใจตรงกินอาหารนะคะ คือแบบพนักงานแกะปูให้ คือเลิศ โอเคค่ะ
สะดวกสบายค่ะห้องไม่เล็กไม่ใหญ่ไปอยู่ได้สองคนกำลังพอดีแล้วก็มีแบบพื้นที่รับรองที่ค่อนข้างโอเคด้วย
ดูแลดีมากค่ะเอ่อทั้งเรื่องการเดินทางหรือว่าความสะดวกสบายต่างๆแบบมีเสิร์ฟทิชชู่น้ำตลอดเวลาค่ะ เหล้าเยอะ
ใช่แล้วอะ
กิจกรรมไง
อืม ไม่เกิน
เอ็ดดัวโอเค
มีเวลาแบบถ่ายรูปให้พักผ่อนชิล
สำหรับทีมที่อ่อมแก่
ใช่ สำหรับแบบวัย
เหมาะสมสำหรับวัย
วัยทำงานเออเหมาะสมสำหรับวัย กิจกรรมเวลาสถานที่ ก็ถ้า ถ้าบริษัทไหนกำลังหาเออ กำลังหาตัวช่วยในการแบบจัดทริปออกทริปหรือว่าจัดอีเวนต์อะไรต่างๆเกี่ยวกับมาทริปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้บริการได้พี่ๆทุกคนน่ารักค่ะ ขอบคุณค่ะ